อุ้ยน้ำลายหกป่ะ
ไม่ออก
ไม่หกกินไป นี่ลูกชิ้นอีกสองเม็ดอ่ะ ไป
พอละ
หนูจ๊ะ
หมดความ เรื่อง
อืม ร่วงแล้ว
เมียไม่บอกไปนะเมีย
อืม กัดยอดแล้วแหละนั่น อืม แล้วก็มีมัน
อืม
แหม
อร่อย
เราคิดเยอะไปหน่อยเดี๋ยวหามันไม่เจอก่อนนะ
อร่อยอร่อย
อร่อยไปเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวขอขอดูมัน มันแล้วก็ลุกเลยเนี่ย
อืม
ง่ายเจอแล้ว
อืม ก็เดี๋ยวก็ไปหกในรถ
อ๋อ มันดูด อ่าชื่นใจ ดูดต้องกินดูดด้วยพ่อ มันกินอย่างนี้ ล้างมือก่อนไกลไหมเดี๋ยวพวงอะไรเหม็นไม่ว่ากันนะ ซับน้ำลาย
แล้วเช็ดแล้วด้วยนะ
แกล้ง ดูดได้พ่อ
อืม
ไม่ไหว ทดสอบคนวัยจะเก้าสิบ ทดสอบคนวัยจะเก้าสิบ
โอ้โห
โอ้
อืมอืม
อืม
คุ้มว่ายี่ห้าบาท
<laughs>